ซีรีส์อุลตร้าแมนเมบิอุสเป็นซีรีส์ที่ทุกคนชื่นชอบกันสุดๆเลยครับ เพราะว่านอกจากการต่อสู้ที่สุดมัน และร่างต่างๆ ที่เราได้เห็นในเรื่องแล้ว ยังมีการปรากฏตัวของอุลตร้าแมนรุ่นก่อนๆเยอะแยะมากมายเลยครับทำให้หลายคนรู้สึกอิ่มเอมไปกับซีรีส์นี้ แล้วในคลิปนี้ครับ เราจะพาทุกคนย้อนไปดูการช่วยเหลืออุลตร้าแมนเมบิอุสจากเหล่าอุลตร้าแมนยุคก่อนๆในซีรีส์กันครับ ว่ามีใครกันบ้าง อุลตร้าแมนเมบิอุสตอนที่ สามสิบ เมื่ออุลตร้าแมนเมบิอุสโดนเรียกตัวกับดาวอุลตร้าเพราะคิดว่าเขารับมือกับอิมพาไลเซอร์ไม่ไหวแน่ จนทำให้ทาโร่ต้องมาจัดการอิมพาไลเซอร์ด้วยตัวเอง ทาโร่ใช้พลังทุกอย่างที่มีเล่นงานเจ้านั่น จนเหมือนกับจัดการมันได้ แต่แต่มันไม่ได้ครับ จนตอนนี้ทาโร่เข้าตาจนซะแล้ว แต่ด้วยจิตใจที่อยากต่อสู้ของมิไร เลยแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเมบิอุสเพื่อเข้าต่อสู้ แต่ก็นะ ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยมันแข็งแกร่งซะเหลือเกิน จึงโดนเล่นงานซะแบบว่าอาจจะตายให้ได้ แต่ด้วยแรงใจเชียร์ของหน่วยกาย จึงทำให้เมบิอุสกลายร่างเป็นเบอร์นิ่งเบรฟและร่วมมือกับทาโร่จนจัดการไอ้เจ้าอิมพาไลเซอร์ได้สำเร็จครับ อุลตร้าแมนเมบิอุสตอนที่ สามสิบสี่ หลังจากที่หน่วยกายมาสำรวจที่เกาะแห่งหนึ่งครับ อยู่ดีๆ ก็ได้เจอกับตาแก่บ้าที่ไหนก็ไม่รู้ มาบ่นพึมพำพึมพำเขาก็คือโอโตริเกนนั่นเองครับ เพื่อจะมาระบายอารมณ์กับมิไร ทั้งคู่แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเพื่อเข้าต่อสู้กัน จนสุดท้ายเนี่ยเลโอก็กระทืบเมบิอุสแบบมันส้นตีน แล้วได้สั่งสอนให้มิไรเนี่ยไปตัดต้นไม้แล้วไปเตะเล่นซะ จนบรรลุถึงลูกเตะพิฆาตเมบิอุสก็เลยไปทดสอบกับสัตว์ประหลาดครับ จนเลโอเนี่ยอยากร่วมวงด้วย ทั้งคู่ก็เลยจัดการใช้ลูกเตะพิฆาตสังหารสัตว์ประหลาดไปอย่างมันตีนกันเลยทีเดียว อุลตร้าแมนเมบิอุสตอนที่ สามสิบเจ็ด เมื่อหน่วยกายกำลังจัดงานอุลตร้าแมนอยู่นั้น จู่ๆสัตว์ประหลาดยักษ์ยาชริน ก็โผล่มาอาละวาดมิไรไม่รอช้าครับ แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเมบิอุสเพื่อเข้าต่อสู้ ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน จนเมบิอุสเนี่ยพลาดท่าโดนเล่นงานคัลเลอร์ทัมเมอร์ แต่ทันใดนั้นเจ้าพ่ออุลตร้าหรือว่าอุลตร้าแมนเคนหมวย ก็ปรากฏตัวขึ้นมาช่วยเมบิอุสนั่นเองครับ จากนั้นเมบิอุสก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นเบอร์นิ่งเบฟแล้วเข้าจัดการสัตว์ประหลาดยักษ์ลงไปได้อุลตร้าแมนเมบิอุสตอนที่ สี่สิบเอ็ด หลังจากที่เหล่าลูกศิษย์ของครูยามาโตะทาเคชิได้ถามถึงครูของเขาผ่านมิไร มิไรจึงได้ฝากถึงครูยามาโตะทาเคชิหรืออุลตร้าแมน แปดสิบ ว่าให้ไปเจอกับลูกศิษย์เถอะครับ แต่จู่ๆสัตว์ประหลาดก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเมบิอุสต้องยับยั้งมันซะแล้ว หลังจากที่ต่อสู้กันไปกันมานั้นอุลตร้าแมน แปดสิบ ก็โผล่มาช่วยเมบิอุสอย่างมึนงง จนทำให้สัตว์ประหลาดเนี่ยได้หายไป จากนั้นลูกศิษย์ที่เห็นเนี่ยก็ต้องถึงกับฝากความคิดถึงไปให้คุณครูของเขาเลยทีเดียวครับอุลตร้าแมนเมบิอุสตอนที่สี่สิบหกแย่แล้วครับไอโกแซมเนี่ยมันโผล่เล่นงานคนในหน่วยกายมีอะไรเนี่ยจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเมบิอุสเพื่อเข้าต่อสู้ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านสุดท้ายเมบิอุสก็พลาดท่าโดนเสียบแล้วถูกแช่แข็งไปจนมีตาแก่ๆคนหนึ่งที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนี่ยมาปลุกใจโคโนมิครับจนเธอเนี่ยสัมผัสถึงมิไรได้แล้วหน่วยกายก็พร้อมที่จะมาช่วยเมบิอุสซึ่งตาแก่โมโรโมชิดันเห็นท่าไม่ดีแน่เลยแปลงร่างเป็นอุลตร้าเซเว่นเพื่อเข้าช่วยเหลือจนสุดท้ายเนี่ยหน่วยกายก็สามารถช่วยเมบิอุสจากการถูกแช่แข็งมาได้ครับทำให้เมบิอุสและอุลตร้าเซเว่นร่วมมือกันกำจัดโกแซมไปได้สำเร็จครับ อุลตร้าแมนเมบิอุสตอนที่ สี่สิบเจ็ด เมื่อมิไรถูกเอเลี่ยนเมฟิลัสทำให้หลอนยาแล้วทำให้คนในหน่วยกายเกิดความสั่นคลอนไม่ไว้ใจมิไรครับแต่ด้วยความเชื่อใจกันลึกๆของหน่วยกายเองทำให้ทุกคนเนี่ยกลับมาคืนสติหลุดพ้นจากการครอบงำของเมฟิลัสและมิไรเนี่ยก็ต้องแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเมบิอุสครับเพื่อจะมาประทะกับไอ้เจ้าเอเลี่ยนตัวนี้แต่แล้วอุลตร้าแมนก็โผล่มาแบบงงๆครับจนทั้งคู่เนี่ยได้สั่งสอนไอ้เจ้าเมฟิลัสไปจนทำให้มันเนี่ยต้องยอมหนีไปเลยอุลตร้าแมนเมบิอุสตอนที่ ห้าสิบ หลังจากที่เราหน่วยกายและมิไลเนี่ยมีจิตมุ่งมั่นที่จะปกป้องโลกและจะกำจัดเอเลี่ยนเอ็มเพลเลอร์ให้ได้จนทำให้พวกเขาแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเมบิอุสฟินิกเบฟและทำการปล่อยลำแสงใส่เอเลี่ยนเอ็มเพลเลอร์แต่ว่าก็ไม่พอที่จะกำจัดมันครับจนหัวหน้าซาโคมิสึเนี่ยได้ยินเสียงเรียกแปลกๆจากนั้นก็ได้แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนโซฟี่แล้วร่วมกันปล่อยลำแสงจนเอเลี่ยนเอ็มเพลเลอร์เนี่ยตายห่าไปเลยครับทำให้โลกเนี่ยกลับมาสงบสุขได้อีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงกันบ้างครับในคลิปนี้ถ้าใครดูแล้วคิดถึงอุลตร้าแมนเมบิอุสเนี่ยก็กลับไปย้อนดูซีรีส์เขากันได้ครับแล้วถ้าทุกคนชื่นชอบตอนนู้นตอนนี้หรือเราเนี่ยอาจจะตกหล่นอะไรไปก็อย่าลืมเม้นต์มาข้างล่างบอกเราด้วยเหมือนเช่นเคยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปนะครับทุกไลค์ทุกแชร์เนี่ยทำให้เราโฟร์ฟันเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปมากเลยทีเดียวอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ ยี่สิบ คนเมื่อไหร่เราจะให้คุณมอสเนี่ยสร้างพลพรรคหนังหมามาให้เยอะๆแล้วกัน โอ้ย